ลองดูกัน มาเปรียบเทียบผ้าเช็ดรถราคา ห้าร้อย กว่าบาทเจ้าดังใน TikTok กับผ้าเช็ดรถราคา สองร้อย กว่าบาท ผมเพิ่งสั่งมาใหม่ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันว่าคุณสมบัติมันจะแตกต่างกันยังไง เพิ่งได้มาวันนี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลย ถ้าใครจำได้เคยรีวิวไว้ตัวผ้าเช็ดรถตัวนี้ไว้นะไอ้มันวาว Extra Dry เจ้าดังใน TikTok ตัวเนี้ย
สวัสดีเพื่อนทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ผ้าเช็ดรถผืนใหม่
ราคามัน ห้าร้อยกว่าบาทมีคนถามผมมาเยอะว่าพี่ผ้าราคาเท่าไหร่
มันวาว
แล้วก็รู้สึกว่าจะสะดุดกับเรื่องของราคาที่มันราคาค่อนข้างแรงไปหน่อยแต่วันนี้ผมสั่งมาเจ้าใหม่ ของนี่เลย แกะมาเจอเลยผ้าไมโครไฟเบอร์เกรดพรีเมียม พี เค พี Super Dry มาลองดูกันว่ามันจะ เป็นยังไง ดูไปพร้อมกันเลยนะ ผมก็ยังไม่เคยทดสอบ แต่ก็เหมือนกับว่าเป็นเจ้าดังอีกเจ้าหนึ่ง ในถุงก็จะเป็นถุงซิปล็อกสีขาว แต่ตัวมันวาวเนี่ยตอนที่ผมซื้อมาตอนนั้นมันจะเป็นถุงซิปล็อกสีดำซึ่งแพ็กเกจของมันวาวจะดูดีกว่า แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคไม่ได้ขี้เหร่อะไรก็ถือว่าดูดี แต่ที่สำคัญเราไม่ได้ใช้ข้างนอกเราใช้ข้างใน มาดูตัวเนื้ออ่าตัวขนาดกันก่อนดีกว่า ที่ผมเปรียบเทียบขนาด ตัวนี้เท่าที่เห็นก่อนชัดเจนเลยนะ คือมีขอบกับไม่มีขอบ เห็นว่ามีขอบเนี่ยดูดซับน้ำได้ดีกว่า เห็นไหม นี่มันวาว Extra Dry ใหญ่กว่า นิดนึง แต่ตัวตัวผืนใหม่เนี่ยคือขนาดใหญ่สุดเลย ที่มีขายแล้วก็ตัวมันวาว Extra Dry นี่ก็ขนาดใหญ่สุดเลยเหมือนกัน ที่มีขายนะ มาดูขน ของมันดีกว่าเท่าที่ผมสัมผัส ได้เลยนะ ไอตัวมันวาวเนี่ยจะคือบางกว่า เพราะว่ามันเป็นด้านเดียว อีกด้านหนึ่งมันจะเป็นด้านเรียบๆอย่างนี้ แต่ไอตัวของ พี เค พี Super Dry เนี่ยตัวเนี้ย มันเป็นสองด้าน ไปเดี๋ยวลอง test กัน มันจะแห้งใช่ไหมซับเข้าไป แล้วก็ลูดเลย เฮ้ยแห้งว่ะ แห้งเลยนะทุกคน แห้งเลย แห้งจริงๆ อ่ะเลยแห้งไปเลยนะ เฮ้ยจริง แห้งจริง เห็นไหมกล้องเนี่ยผมซูมให้ดูตรงกระจกเลย เนี่ยแห้งเลยไม่ง่ายอย่างเงี้ย เฮ้ยเอาได้นะ ไอตัวมันวาวเนี่ย ผมยังใช้ทุกวันมันยังใช้ดีอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันไม่ดี เนี่ยรูดมาแห้งเหมือนกัน รูดไปเลย แห้งเหมือนกัน เพียงแต่ว่าพอไปกดดูในตะกร้ามันห้าร้อยกว่าบาท หลายคนก็สะอึก ตัวเนี้ยผมเลยลองสั่งมา test ดูใหม่ ตัวเนี้ยสองร้อยกว่าบาท ผืนใหญ่สุด เดี๋ยวทีนี้จะมาทดสอบแบบจริงๆทั้งคันผม speed ไปเลยนะ
K C Perfect Clean.
เดี๋ยวลองดูเวลาตอนนี้สามโมงสี่สิบสามนาที
หาไปทุกวันฝุ่นเป็นคราบน้ำก่อแต่ฉันจะน้ำยาที่ทำให้ทุกอย่างสะอาด K C Perfect Clean ช่วยฉันได้ทุกครั้ง ไม่ต้องกังวลเรื่องคราบอีกต่อไป K C Perfect Clean ทำให้รถฉันใหม่ ทุกครั้งที่ใช้มันทำให้ใจฉันสบาย เพื่อเพื่อนร่วมทางและคนรักความสะอาด K C Perfect Clean มันคือคำตอบที่ใช่
เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบสองนาที น่าจะประมาณ สิบ นาที แต่ถ้าให้ผมให้คะแนนเปรียบเทียบระหว่างผ้ามันวาว Extra Dry กับผ้าผืนใหม่ผืนเนี้ย ผมยังให้คะแนนไปทางผ้ามันวาว Extra Dry มีคะแนนมากกว่านะ ซึ่งจากที่ผมใช้เนี่ยผ้ามันวาว Extra Dry ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องบิดเลยนะ อันนี้บิดยัง มันชุ่มน้ำมากๆ จนทำให้พอช่วงท้ายๆแล้วเนี่ย ประมาณสักครึ่งคันดีกว่า ประมาณสักครึ่งคันนะตัวนี้เริ่มซับน้ำได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว แต่ตัวผ้ามันวาว Extra Dry ครั้งแรกที่ผมใช้มันเลยนะ มันสามารถซับได้ทั้งคันน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่ามาพอมาใช้ไปสักพักนานๆหนึ่งเนี่ย ไอ้ตัวผ้ามันวาว Extra Dry เองเนี่ย ก็เริ่มจะซับไม่แห้งและหลังๆช่วงแบบ ช่วง ช่วงแผ่นสุดท้ายของรถอะไรเงี้ย เพราะรถมันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านนะ ด้านที่สี่เนี่ย มันจะเริ่มซับไม่ค่อยแห้งแล้ว แต่ตอนนี้ผมมีสองผืนเนี่ย ผมสามารถช่วยกันได้แล้ว มันก็สามารถที่จะช่วยให้ประหยัดเวลาในการเช็ดรถได้ไวมากขึ้น ที่มาเปรียบเทียบในวันนี้ไม่ได้อิงว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะ แต่ผมเป็นคนใช้รถจริงๆ ผมก็มาเปรียบเทียบให้ดูว่าผ้าที่มันแพงกว่ากับผ้าที่มันราคาถูกกว่ากันประมาณครึ่งนึงเนี่ย คุณสมบัติหรือว่าการใช้งานอะไรมันแตกต่างกันยังไง ซึ่งณตอนนี้นะ ถ้าให้ผมพูดนะ ผ้ามันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะมาก ก็อย่างที่ผมให้ดูไม่ต้องดราม่ากันนะ อยู่ที่คุณตัดสินใจเลือกเอากดในตะกร้าเลยเลย เดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้ทั้งสองผืนเลย ว่าคุณจะชอบแบบไหนเลือกเอาที่คุ้มค่าที่สุด